สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดต่อไปนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับนะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในที่ในวิ่งล่างนะครับนะครับเลขนี้วิ่งล่างนะครับใครชอบก็ลองนำไปรูดไปวิ่งกันดูนะครับสำหรับในงวดนี้นะวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเนาะยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไปดูเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับเนาะ ก็สำหรับใครที่รอในชุดสรุปนะก็เดี๋ยวทยอยลงสูตรนะครับสูตรที่น่าสนใจก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวยังไงใกล้ถึงวันนะครับก็ไม่นานเกินรอนะครับได้ดูในชุดแบบนี้แน่นอนนะครับยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะ ก็อยากจะให้ติดตามในสูตรนี้นะครับไม่อยากจะให้พลาดเลยนะครับก็จะเป็นในสูตรในงวดที่แล้วนั่นแหละนะครับในงวดที่แล้วก็เข้านะครับเข้าไปใน3ตัว เนี่ยเดี๋ยวจะว่าไม่เห็นสูตรอีกนะครับงวดที่แล้วก็ลงไปบางท่านก็ไม่เห็นนะครับแล้วนี้แหละ ในงวดที่แล้วนะครับอันนี้เป็นสูตร499นะครับอันนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นสูตร19ปีนะครับหน่วยงวดที่แล้วเนาะ สูตร19ปีนี่ปกติจะตัด2ตัวเข้านะครับแต่ในงวดนี้นี่ไม่มีเลยนะครับนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ในงวดนี้นะครับ499นะครับได้103นะครับ109 503นะครับ509 183นะครับ189 583ตรงเป๊ะๆเลยนะครับป้ายทะเบียนรถผม583นะครับนั่นแหละมันชอบออกมาต่อเนื่องนะครับแต่งวดที่แล้วมันก็มานะครับต่ออยู่นะครับแต่มันไปนู่นมันไปออกในที่ในป้ายแดงนะครับก้าป้ายแดงนี่เป็น83นะครับ8391หรือ8319นี่แหละ นี่แหละ หรือมันจะไปออกตรงนู้นอีกนะหรือจะเป็น39หรือเป็น31หรือเป็น81นะครับบางทีมันก็อาจจะเป็นเลขใกล้ตัวเนาะนะครับเลขใกล้ตัว583รถนะครับ079นี่เป็นห้องนะครับ89นี่เป็นบ้านเลขที่เนี่ยมันวนกันอยู่อย่างนี้แหละนะครับ แต่ในงวดนี้ผมว่ามันน่าจะวนอยู่ในนี้แหละนะอาจจะตัวนี้อาจจะไม่เกี่ยว นะครับเอ้านี่ครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะครับ เหมือนจะเห็นเกือบใกล้เคียงอ่ะมีในนี้อยู่3ตัวนี่183นี่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะที่มา3ตัวในงวดนี้เนาะหรือจะเป็น819นี่ก็มีอยู่ในนี้ นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรนี้ก็ลองนำไปตัดซื้อล่างด้วยก็ดีนะครับเนาะ เนี่ยโดยเฉพาะ2สูตรนี้เนี่ยมาชนกันในที่59นะครับกับ50เนี่ยตัด50 50 59 59นี่แหละ นั่นแหละนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครที่ติดสูตรนี้ไว้ก็ขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันใครที่ไม่เคยถูก3ตัวเลยก็ขอให้มาถูกกันกับในสูตรนี้แล้วกันนะครับเนาะนี่แหละ ก็มันหลายชุดเนาะเลขเป็นพันตัวนะครับถ้ามันมาในนี้ก็ถือว่าฟุกนั่นแหละเหมือนในงวดที่แล้วนะก็ขอให้ฟุกเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับนี่แหละ ในปีนี้สูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับในปีนี้งวดแรกปีนี้นะครับก็เหมือนในปี64แหละปี64นี่เคยเข้า3ตัวนะครับนั้นเข้ามาแล้วงวดหนึ่งมันต้องมาต่ออีกงวดหนึ่งนะครับหวังว่าในปีนี้ก็ขอให้เหมือนในปี64แล้วกันนะที่เข้า2งวดติดเลย3ตัวนะครับนี่แหละมีชุดไหนที่น่าสนใจนะชุดนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ2ชุดนี้5 0 9 5 8 9 5 8 3นี่แหละเนี่ยที่ผมชอบ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็ในสูตร ในงวดที่แล้วนะสูตรนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะครับปีนี้หรือว่าจะเป็นปีของในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรลับ สูตรอื่นไม่มีให้ในเลขนี้เลยนะครับมีสูตรนี้แหละนะครับที่ให้เลขนี้มานะครับสูตรลับนะครับเนาะเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับเนาะ หลังจากที่ห่างหายกันเข้าไปก็หลายงวดนะครับมาในที่7447นะครับมีอยู่สูตรเดียวนี่แหละนะที่ผมทำนี่นะครับที่มันมาให้มาในที่ในเลขนี้แล้วก็ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับให้เกิดมานะครับนั่นแหละนะครับเนาะที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับเนาะในหลักหน่วยของสูตรรวยไปดินะครับมันมักจะมาเด่นล่างนะครับเนาะงวดที่แล้ว1 2 4นะครับเดี๋ยวก็มา4นะงวดก่อนนี่ก็ให้ดูอยู่นะครับแต่งวดก่อนนี่รู้สึกว่าจะไม่มาหรือเปล่านะครับ1 2 7นะล่างออก58นี่ไม่มีนะงวดก่อนหน้ามาอยู่นะพอบอกว่ามันจะหลักหน่วยจะมาล่างนี่พอบอกปุ๊บหลุดปั๊บเลย นะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็ในงวดนี้นะครับ ถ้าล่างเนี่ย ก็จะมีเด่นๆอยู่นะครับถ้าจะสูตรนี้ยังมาเดินดีต่อนะครับสูตรรวยไปดีนะครับในหลักหน่วยเนี่ยจะมาในเด่นล่างนะก็จะเป็น3 4 6ก็คือจะมี3 4 6นะครับในที่ในเด่นล่าง ใครชอบก็นำไปติดนะครับนำไปจับไว้แล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน3 4 6 ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ในเลขตารางตัวเนี้ยนะครับในปีที่แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในวันอังคารเลขประจำวันนะครับเลขประจำวันในอังคารที่แล้วนี่ก็ถือว่าอยู่ในตารางนะครับแถมตัวเน้นเลยนะครับเน้น4นะครับเนาะ ในงวดนี้ เลขตารางประจำวัน พุธนะครับก็จะมีในที่ใน4 4 1 6 6 9 8แล้วก็จะเป็นในที่ใน25นั่นแหละนะครับไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่านะครับในปีที่แล้วที่ผมบอกว่าถ้าวันพุธเนี่ยมันมักจะมาในตำแหน่งนี้ นี่แหละไม่6ก็9ลองสังเกตดูดีๆนะครับในวันพุธในปีที่แล้วเนี่ยมันจะมาในตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยไม่6ก็9นี่แหละนะครับเอ้าก็อาจจะนี่มี6ในสูตรเมื่อกี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับเนาะ ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะ นี่แหละนะหรือจะเป็นในที่ในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ในงวดที่แล้วเนี่ยที่1 2 3เนี่ยนะครับจะมาบนหรือมาล่างนั่นแหละนะครับเนาะนี่เนี่ย ที่ว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละสูตรนี้แหละ ก็ในงวดนี้มี1 2 3ก็แสดงว่านะครับในงวดนี้นะครับเนาะในนี้ไม่มี3นะหรืออาจจะเอาจับตรงเนี้ยมาจับกับ3นะครับในงวดนี้ใจจริงผมก็ชอบ2ด้วยนะครับเนาะ หมากหลายตัวแถมไปนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับก็สำหรับนะครับในนักวิ่งเนี่ยถ้าจะให้ผมเลือกนะครับเลือกคัดมานะก็ ลองมาดูในตัวดับนะครับ เลขดับบางทีอาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับเนาะ10หน่วย2 5 8 7 4นะครับ8 6 7 8 8โอ้ดับนี่ล่างนี่ให้ดับมา8เยอะเลยนะครับไม่แน่นะดับเยอะๆนี่อาจจะมาก็ได้นะครับเนาะเคยมาอยู่นะครับเนาะงวดที่แล้วนี่สูตรดับนี่0ผลออก4 7เลขดับเอาอยู่นะครับเนาะ เลขดับเอาอยู่ในงวดที่แล้วนะครับ ก็ในงวดนี้นี่แหละเลขดับนะครับ สูตรเนี้ยเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยหลุดยากมากเลยนะครับสูตรแรกนี่ เลขดับนี่ อาจจะดับจริงๆเลยก็ได้นะครับเนาะหรือจะมาเป็นเลขเด่น นะครับเท่าที่ดูตรงนี้นะครับผม คิดว่าเลขดับเนี่ยสูตรดับเนี่ยมันอาจจะหลุดเนาะ เอานะครับผมชอบนะครับในงวดนี้นะครับเด่นล่างวิ่งล่างนะครับชอบในที่ในเลขนี้เลยนะครับ นี่แหละ มันอาจจะสูตรนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับเพราะว่ามันชอบหลุดหรือมันอาจจะ6นี่อาจจะไปในหลัก10ก็ได้นะครับเนาะหรือไม่มี6เลยก็ได้นะสำหรับในล่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็นำไปจับนะครับนำไปติดไว้นะวิ่งล่างนะครับนี่แหละ อันนี้เลขดับ อันนี้กำลังวันพุธ นี่แหละหรือเอากำลังวันนี่แหละไปจับนำไปจับนำไปสลับกันก็ได้นะครับก็เอาตามดวงกันเลยนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเท่านั้นหรืออาจจะรอในชุดสรุปก็ได้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับก็ควรจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะครับนั่นแหละหรือถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในเลขไหนนะก็รอในชุดสรุปก็ได้นะครับนี่แหละนะเน้นๆบน2คู่เท่านั้นนะครับอ่ะโอเคนะครับยังไงก็สุดท้ายแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนี้ก็คอมเมนต์ในกันเข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะอยากได้สูตรไหนนะครับเผื่อผมลืมบางสูตรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับเนาะอ่ะโอเคก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ